ไม่ได้หมายความว่าให้ท่านไปสอนทั้งหมด แต่ถ้าเอาไปสอนน้องสอนทีมต้องสอนทั้งหมด ถ้าสอนพวกเราด้วยกันเพื่อให้เขาเอามาใช้ต้องสอนทั้งหมด และก็ถ้าเอาไปใช้กับญาติกับตัวเองก็เลือกเอา ไม่ได้ให้ทำทั้งหมด เช้าทำเทคนิคหนึ่งได้ กลางวันอีกเทคนิคหนึ่งได้ เย็นอีกเทคนิคหนึ่งได้ ไม่ใช่ว่าหนูชอบสามหนูทำมันทีเดียวสามรวดได้ไหม ไม่ได้ อย่าลืมนะ ยี่สิบสี่สิบ ใครทำเกินไปไง ขาดทุน เนี่ยขาดทุนไม่ไม่ได้กำไรแน่นอน ต้องรอทิ้งไว้กี่ชั่วโมง หกถึงแปดชั่วโมง ถึงจะฝึกได้ใหม่ เหมือนยากินทุกประการเลย เพราะสารเคมีขึ้น อาจารย์ไม่ให้ได้พวกท่านดูว่า เพราะท่านจะต้องรีบกลับ เรามีเวลาน้อยเนาะ แค่ครึ่งวัน ฝึกเทคนิคพวกนี้ ตรงนี้คือไตวาย end stage ถ้าข้ามตรงนี้มาได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนไข้ end stage หมดเนี่ย แถบนี้คนไข้หนักๆนั้นเลย ตรงนี้เป็นคนไข้พาร์กินสัน คนไข้พาร์กินสัน คนไข้ epilepsy คนไข้ schizophrenia pattern เหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องใช้การเคลื่อนไหวเท่านั้น อาจารย์มีคนไข้ schizo อยู่พอประมาณ เดี๋ยวนี้ก็ยังดูแลกันอยู่ แต่ดูแลแบบลดยาลง คุณหมอที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาลดยาโดสยาลงนี่เหมือนแทบจะคนปกติเลย จากที่แกกินยา ลงจากอนุสาวรีย์ชัยก็เดินไปสะพานควายโดยไม่รู้ตัวเนี่ย กินยาอยู่นะ แล้วก็เดินกลับโดยไม่รู้ทิศทาง เราก็เลยให้ฝึกท่าสาม เป็นความดันสูงด้วย เพราะยา schizo ที่ใช้เป็นไบโพล่า ตอนนี้คือปกติ แต่ปกติก็เผลอเลอไม่ได้ คุณหมอก็เลยให้ยาอยู่ในปริมาณต่ำนะ คนไข้ คนไข้ไบโพล่า ต่อให้ไม่มีอาการ พวกนี้ระบบประสาทส่วนกลางจะไว อย่างน้อยก็ต้องกินยาคุมอยู่บ้าง แต่อย่าได้ตกใจว่าฝึกไปแล้วเนี่ย จะเหลืออาการที่ที่เห็นก็คืออารมณ์ดีนิดหน่อย คือเห็นอะไรก็หัวเราะนิดหน่อยเนี่ย ก็ยังดีกว่าซึมเศร้าล่ะใช่ไหม ก็ยังดีกว่าหายไปอันนึง แต่อันนึงเหลืออยู่ติ่งหนึ่งนี่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นคนไข้พาร์กินสัน ประมาณห้าวัน ถ้ามีแรงนะ ห้าวันก็คือ อาการสั่นจะลดลง เราใช้รูปแบบนี้มาจากใครรู้ไหม คนไข้พาร์กินสันกับคนไข้ alcoholism อาการกับอาการแสดงเหมือนกัน เราใช้ได้จากตรงนี้จากคนไข้ที่ติดสุราเรื้อรัง แล้วอาการสั่นที่กำลังจะบิ่นเนี่ยมันลดลง ภายในระยะเวลาสามวัน นั้นเราเลยเอามาใช้กับคนไข้พาร์กินสัน ปรากฏว่าคนไข้พาร์กินสันเนี่ย มันมีพยาธิสภาพไม่ใช่จากสารพิษ แต่เกิดจากตัวเอง มันก็จะไวกว่ากับคนไข้ที่เป็น alcoholism คนไข้ที่ติดสุราเรื้อรัง เราฝึกเป็นเดือน ถึงดูดีขึ้น ตัวส่วนคนไข้พาร์กินสันเราฝึกอาทิตย์หนึ่ง แต่ถามว่าหายไหม อย่าไปตอบใครกับใครนะว่าหาย คือคุมอาการได้ เราไม่ใช่วิธีการรักษา แต่เป็นวิธีการอะไรคะ บำบัดแล้วก็ควบคุมอาการเท่านั้นเอง หยุดฝึกเมื่อไหร่ เหมือนเดิม ทุกประการ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่องตัวที่ไหนไว้ ถ้าเขาไม่ฝึก อุเบกขาไว้นะ อุเบกขาไว้นะ แล้วคำอันหนึ่งที่ต้องบอกเขาบอกว่า ถ้าอยาก มีอาการดีขึ้นต้อง อดทน อดทนคืออิทธิบาท ต้องมีวิริยะนิดหน่อย ใช่ไหม อันแรกก็คือ หมูหมูได้อากาศ ได้อาหาร ได้อารมณ์ นะ เอาอาจมทิ้งไป ใช่ปะนะ ได้ออกกำลังกาย นะ ได้อะไรอีก อิ่มเอิบ นะ ได้อารมณ์ดี นะ อดทน แล้วก็ เอื้อเฟื้อ และท้ายที่สุด ไม่อยากทำก็อย่าทำ เออ อุเบกขาไว้ ก็ว่ากัน อันนี้ก็จบ จบแล้วหม่อง กินข้าวกลับบ้านเถอะ นิ้งแล้ว
ค่ะเนื่องจากเวลาจำกัดจริงๆแล้วถ้าเราอีกอีกสักวันหนึ่งก็ยังโอเคเนาะ <laughs> แต่ คราวนี้เวลามีแค่นี้คราวนี้จริงๆแล้วอาจารย์อยากฟังคร่าวๆจากทีมของเราบ้างอะค่ะว่าฝึกแล้วเป็นยังไงน่าจะเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลสันป่าตองนะคะน้องที่มากับคณะของโรงพยาบาลสันป่าตองพี่เล็กอะค่ะก็จะมาพูดให้ฟังว่าพอฝึกแล้วเป็นยังไงเนื่องจากว่าน้องเนี่ยอาจจะต้องต้องต้องไปฝึกต่อเนื่องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอเชิญเวลาสั้นๆสักนิดนึงสักสองนาทีนิดนึงว่าฝึกแล้วเป็นยังไงให้อาจารย์ได้รับฟังนิดนึงนะคะ
เจ้าขออู้ภาษาเหนือเนาะอู้กับเหมือนนี่เจ็บแอว อ๋อพอดีเจ้าเป็นแกนนำเจ้าจากสัปตองนะเจ้ามีโอกาสดีเจ้าที่ได้มาเข้าร่วมวันนี้เนาะได้โอกาสที่ดีๆได้ความรู้จ้ะวันวันแรกที่เจ้ามานี่เจ้าจะรู้สึกปวดแอวนั่งตรงนี่จะรู้สึกเจ็บแอว
ขึ้นอยู่บน YouTube
เจ็บแอวแล้วก็อันอยู่ที่บ้านต้องใช้อันนี้ที่คาดแอวจ้ะเวลามาทำวันแรกที่มาทำโยคะวันแรกมันรู้สึกสบายขึ้นตัวขึ้นหน่อยแล้วเข้าห้องนี่ก็ไปลองมาทำดูแล้ววันต่อมาก็ดีขึ้นแล้วมาทำสเต็ปที่ห้านี่ตอนแรกนี่นึกว่าจะบ่ไหวแล้วเนาะก็คือยังไหวอยู่ยังลงถึงครบขึ้นสามสิบลงสามสิบเนาะแล้วก็เราไปอยู่ที่ห้องก็ลองทดลองดูก็ไปปรากฏว่าก็เจ็บแอวแล้วจ้ะรู้สึกเบาบางนะและจะนำความรู้วันนี้ที่กิจกรรมของวันนี้นี่จะเอาไปทำกับเพื่อนๆในวันพบกลุ่มที่โรงพยาบาลสัปตองนะเจ้า
อันนี้เราประเมินหลังการอบรมเลยนะคะคร่าวๆว่าเออน้องเขาบอกว่ารู้สึกดีแล้วก็จะไปทำต่อนะคะที่น่าจะถ้าภาพรวมของการอบรมเราก็อยากให้ตัวแทนของผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยได้ได้มานำเสนอให้เราฟังว่าเป็นยังไงบ้างเชิญพี่หมูของโรงพยาบาลหาดใหญ่เลยค่ะ
ค่ะสำหรับการอบรมนะคะ ตัวเองนั้นตั้งใจเลย เพราะว่าเห็นโปรแกรมแล้วว่า จัดได้ดีมากค่ะ เพราะว่ามันมีหมดเหมือนองค์รวมทั้งหมด อย่างน้อยที่สุดนะคะ เราต้องพัฒนาตัวเราเองก่อนนะคะ ตัวเองนี่ยังพร่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพก็คือเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็มันมีความรู้ใหม่ๆที่อาจารย์สมยศเนี่ยใส่ให้กับพวกเรานะคะ ก็คือเพิ่มพูนความรู้แบบองค์รวมทั้งแพทย์ทางเลือกนะคะ เราจะเห็นว่าอาหารเนี่ยแมคโครไบโอติกเราได้ยินตั้งนานแต่เราไม่เคยไปสัมผัส หรือบางทีอยู่ใกล้ตัวเราเอ๊ะมันห่างไกลแต่พอมาแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดเลยนะคะ มีหม้อแค่ใบเดียวใช่ไหมคะ เราก็ทำได้ใช่ไหมคะ เราเห็นวิธีการหลายหลายหลากหลากหลายรูปแบบ ฉะนั้นในการที่จะนำไปใช้เนี่ยเรามีทั้งโยคะเอ่ยใช่ไหมคะ แล้วก็มีทั้งเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิบำบัด คิดว่าทุกคนคงจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะไปตัดเสื้อโหลให้กับทุกคนไม่ได้ นั้นตัวเฉพาะตัวเราเองเราก็ต้องเลือกก่อน ในวิถีทางของทางเลือกเนี่ย ไม่ว่าเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ มันจะไปพร้อมๆกันหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคิดว่านะ มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถจะสังเคราะห์วิธีการแบบนี้ค่ะ ลงไปสู่บริบทที่เป็นจริงของพวกเราได้ เริ่มตั้งแต่ตัวของเราเองก่อนนะบัดนี้ ตัวเองแบบที่บอกว่าเคยฝึกสมาธิบำบัดไป แล้วก็ทิ้งไปช่วงหนึ่ง ก็เห็นผลหลายๆอย่างอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า ถ้าเราไม่ฝึกไม่ทำเราก็จะไม่ได้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่คิดว่า การประชุมครั้งนี้มีประโยชน์มากค่ะค่ะทำให้เราได้เรียนรู้องค์รวมใหม่ๆที่เพิ่มมากขึ้นกับที่สำคัญที่สุดเราได้ทั้งมิตรภาพนะได้เพื่อนและความเอื้อเฟื้อทั้งทั้งหมดเลยแล้วก็ได้รู้จักท่านอาจารย์หลายๆท่านที่เราไม่รู้จักและได้รู้จักศาสตร์หลายๆศาสตร์ที่เข้ามาคิดว่าทุกอย่างนั้นนะคะเราคงจะต้องผสมผสานแล้วใช้วิจารณญาณในการเลือกนะคะแล้วก็มีสติค่ะสำคัญที่สุดคือสติที่จะต้องเรียนรู้และรู้กับมันว่าอยู่กับปัจจุบันอะไรที่ดีที่สุดแล้วให้เขาเลือกนะคะ ผู้รับบริการของเราจะเป็นรายต่อไปหลังจากที่เราเลือกให้กับตัวเราเองก่อนนะคะแล้วต่อจากนั้นเราก็คงจะไปคนที่ข้างเคียงก็คือคนในครอบครัวของเราต่อจากคนครอบครัวของเราก็คงไปที่ทำงานจากที่ทำงานเสร็จเราคงต้องเป็นผู้รับบริการที่เราจะต้องให้เขาค่ะคิดว่าเราทำแล้วเนี่ยพวกเราได้บุญได้บุญอย่างมากๆเลยนะคะอย่างน้อยกับสุขภาพตัวเราเองหนึ่งก่อนนะคะ ในงานนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะอาจารย์สมยศนะคะที่เป็นผู้ ริเริ่มตรงนี้นะคะรวมทั้งพี่หม่องนะคะพี่หม่องนี่เป็นที่สำคัญมากพี่ลิซ่านะคะคุณก้อนทองนะคะอีกหลายๆท่านนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามรวมทั้งคุณหนิงด้วยนะคะที่จัด ความรู้ให้กับพวกเราแล้วเป็นสิ่งที่พวกเรารอคอยกันมานานแล้วใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดก็คงต้องกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรสมพรนะคะท่าน เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นอาจารย์ที่ ให้ความรู้นะคะประสบการณ์ตลอดชีวิตของท่านกับพวกเรามาแบบ ชนิดที่เรียกว่าแบบว่า เห็นจริงจังและสามารถนำมาทดลองและแถมพวกเรายังเอาไปสู่งานวิชาการ อาร์ ทู อาร์ หรือจะเป็น Research ได้เลยนะคะแล้วก็แบบว่าแชร์ knowledge กันด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงของผู้เข้าประชุมนะคะก่อนอื่นก่อนที่จะมีพิธีปิดเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งคุณหมอสมยศคงจะมาพูดอะไรอีกก็ต้องในนามของผู้จัดและผู้เข้าร่วมประชุมก็ต้องขอขอบคุณทีมวิทยากรนะคะซึ่งมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ไปต่อกับพวกเราแล้วเรารู้สึกว่าเราฟื้นฟูด้านจิตใจกันอันเนี้ยมีความรู้สึกว่าพวก counselor หรืออะไรต้องการเนี่ยคือต้องการด้านจิตใจนะคะการแก้กู้เก็บนะคะเก็บเก็บไว้นะเป็นสโลแกนซึ่งคิดว่าน่าจะนึกถึงอาจารย์ได้ค่ะขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรสมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนายแพทย์วีกิจประกาย ประกายหารค่ะอาจารย์วีกิจนะคะท่านเป็นทันตแพทย์นะคะ คุณทัศนีเวชยโสค่ะขอบคุณนะคะเสียงเพราะมากเลยนะคะน่าอัดเทปไปฟังนะคะตอนฝึกแล้วก็น้องทิตินันอันทองนะคะน้องน้องค่ะนะคะขอบคุณทีมวิทยากรทั้งทั้งสี่ท่านนะคะคิดว่าที่ที่ที่เราจะต้องตบมือเสียงดังๆให้ต้องขอบคุณพี่หม่องค่ะพี่หม่องค่ะ พี่หม่องเป็นทีม connector ที่สำคัญนะคะที่ทำให้เกิดเวทีนี้ได้นะคะอาจารย์ก็บริหาร จัดการต้องให้กำลังใจเยอะๆเดี๋ยวจะจะโดนอาจารย์ไว้ก่อนเพราะว่าเป็นคนเป็นคนจัดการอะไรเยอะมากแล้วก็ท่านก็เสียโอกาสในการอบรมนะวิ่งเข้าวิ่งออกอะไรที่สำเร็จได้ทั้งในแง่ของบริหารจัดการด้านวิชาการคิดตลอดเวลานะต้องให้อาจารย์ฝึกส่วนตัวนะคะท่านจะได้นะเพราะว่าเสียโอกาสที่เพราะว่าหนิงพยายามคีปวิชาการพยายามอยู่ให้ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่หมอมาวิ่งไปวิ่งมาตลอดนะคะต้องขอบคุณตบมือดังๆให้อีกครั้งนึงค่ะจะได้มีกำลังใจสู้ๆนะคะไม่อาจท่านสุดท้ายนะคะก็ขอเชิญคุณหมอสมยศนะคะหัวหน้ากลุ่มพัฒนาดูแลรักษาสำนักโรคเอดส์ซึ่งท่านมีความมุ่งมั่นในด้านนี้มากซึ่ง ท่านน่าจะ success เลยว่าเห็น อันนี้แล้วจะไปต่อยังไงนะคะก็จะเชิญท่านมากล่าวจะไปต่อยังไงนะคะและนโยบายจะไปยังไงต่อนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พี่หม่องนะฮะแล้วก็ ทางทีมนะฮะที่ช่วยกันจัดงานวันนี้ขึ้นมาแล้วก็ ทั้งอาจารย์ทุกท่านนะครับทั้งที่กลับไปแล้วแล้วก็ที่อาจารย์ที่อยู่ที่นี่แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับ ที่เป็นรุ่นที่หนึ่งถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นแหวกแนว เขาเรียกว่ารุ่นพิสดารถึงจะถูก ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนที่จะ ตัดสินใจมาทำวันนี้เนี่ย หลักสูตรนี้นะครับ ผมอ่านต้องอ่านตำรา เยอะมากเลยนะครับต้องอ่าน biochemistry เพื่อเพื่ออ่านชีวเคมีมาอ่านใหม่ ต้องไปอ่านไอ้เขาเรียกว่า genetic ของของมะเร็ง อ่านนู้นอ่านเนี่ยแล้วที่สำคัญที่สุดต้องไปอ่านข้อมูลของอเมริกา ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ในอเมริกาเนี่ยเขารณรงค์กินน้ำมันหมู กินน้ำมันมะพร้าวนะครับ คนไหนเป็นโรคอัลไซเมอร์กินน้ำมันมะพร้าวหายนะครับมีหนังสือมาเป็นเล่มเลย คนที่ใช้เนี่ยเป็นหมอนะฮะ รักษาสามีตัวเองกินน้ำมันมะพร้าวใช้น้ำมันมะพร้าวสองช้อนโต๊ะหรือสามช้อนโต๊ะวันละสามเวลาก็ได้ อ่ามีคนจดแล้วนะครับ อัลไซเมอร์ ไอ้พวกความจำไม่ค่อยดีคุณใช้ตัวนี้เลยฮะแล้วคุณต้องรู้อย่างนะครับว่า เซลล์สมองเนี่ยมันปรับตัวไปใช้ไขมันได้ เชื่อไหมว่าการอดอาหารเนี่ยไม่ตายครับ แต่แต่อดอาหารเนี่ยทำให้มะเร็งตาย ที่ฟังแล้วแปลกๆตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องนี้นะฮะแต่ผมผมยืนยันนะครับสมัยก่อนเนี่ยในประเทศสหรัฐอเมริกาในยุโรปเนี่ย ใช้น้ำมันหมูในการทำเค้ก ขนมเค้กไอ้พวกอะไรพวกนี้เมื่อก่อนใช้น้ำมันหมูทำกันนะครับไม่ใช้น้ำมันพืชนะฮะ ไม่นะครับแล้วตอนหลังเนี่ยมันจนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยน้ำมันหมูมันขาดตลาด ไอ้ไอ้เนยเนยแท้มันก็ขาดตลาด butter ที่เขาบอกว่าทำจากนมวัวมันขาดตลาด มันมีคนไปคิดเอาไอ้น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยผลิตมาเยอะแยะไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน ตอนนั้นยังทำไบโอดีเซลไม่เป็น มีคนเติมไฮโดรเจนเข้าไปเสร็จ จากเหลวๆกลายเป็นแข็งๆกลายเป็นเนยเทียมขึ้นมา คนก็ไปโปรโมทว่ามันกินแล้วดี คนที่โปรโมททำวิจัยก็คือพวกที่เขาทำเนี่ยนะเขาก็ว่ากันไปเนี่ยแหละ แล้วตอนหลังขึ้นมาก็เลยหลังจากนั้นสามสิบปี หลังจากนั้นเขาถึงรู้ว่า เนยเทียมมาการีน ไอ้พวกน้ำมันพืชพวกนี้นะฮะกินแล้วเป็นมะเร็งเป็นเบาหวาน เป็นสารพัดโรคเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกแล้วไอ้เขาเรียก trans fat เนี่ย ตอนนี้ในอเมริกาเขารณรงค์ให้เลิกกินกันอยู่นะครับ แล้วเขาให้หันเห็นมาหันมากินน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าว ฝรั่งเขารณรงค์มาแล้วนะครับ พวกเราอย่าแล้วคนรณรงค์เป็นหมอด้วยนะครับ หนังสือมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นการแพทย์ที่เรามาพูดกันเหมือนที่อาจารย์ดำรงพูดตอนแรกเนี่ย อันนี้คือการแพทย์ในอนาคต แล้วเขาวิเคราะห์งานวิจัยมาแล้วว่าไอ้ที่เมื่อก่อนเคยสรุปว่ากินน้ำมัน เอ่อไอ้ ไอ้ saturated เขาเรียกว่าน้ำมัน เรียกว่าอิ่มตัวไม่ดี เป็นการสรุปที่ผิดนะฮะ มีงานวิจัยอันหนึ่งฮะ ทำในรัสเซียมั้งถ้าจำไม่ผิด เขาเอากระต่ายเนี่ยไปให้กินน้ำมันหมูฮะ ปรากฏว่ากระต่ายกลายเป็น เส้นเลือดตีบตาย คิดคิดว่ากระต่ายมันกินน้ำมันหมูเป็นไหมกินมันกินสัตว์ไหมฮะ เคยเห็นกระต่ายที่ไหนกินกิน ปรากฏว่าน้ำมันตัวเดียวกันไปให้หนูกิน ให้แมวกินไม่เป็นอะไร ไอ้น้ำมันตัวเดียวกันไปให้กระต่ายกิน แสดงว่ามันมีครับปัญหาคือที่มันเกิด atherosclerosis เนี่ยหรือเกิดเส้นเลือดตีบเนี่ยเป็นเพราะว่าเอนไซม์คือร่างกายมันสัตว์ชีวิตมันไม่ได้ออกมาแบบสำหรับอันนั้นน่ะ แต่ผมยืนยันนะว่าคนคนเราคนหนู แมว กินน้ำมันพวกนี้ได้ฮะไอ้ไขมันอิ่มตัวนะเพราะฉะนั้นยืนยันพวกเรานะครับว่า ผมค้นข้อมูลมาเยอะมากแล้วนะครับผมยืนยันว่ากินน้ำมันหมู น้ำมะพร้าว ที่บ้านผมเปลี่ยนเป็นน้ำมันหมูหมดแล้วครับเปลี่ยนมาหลายเดือนแล้วนะครึ่งปีแล้วเนี่ย แรกๆมีปัญหาผมบอกเลยแรกๆมีปัญหา ยากโหไม่รู้จะซื้อที่ไหนน้ำมันหมูซื้อที่ไหน เดี๋ยวเป็นหืนเป็นนู่นเป็นนี่ ที่บ้านผมเองอ่ะผมทำไงรู้ไหมฮะซื้อมากองทิ้งไว้เลยฮะซื้อทีสี่ห้าโลทิ้งไว้เลย เรียบร้อยครับสุดท้ายก็เปลี่ยน เปลี่ยนจนได้ครับตอนนี้ที่บ้านพ่อแม่ พ่อตาแม่ยายใช้น้ำมันหมูทั้งหมด น้องสาวผมตอนนี้ทำกับข้าวให้พ่อใช้น้ำมันหมูฮะถ้าตายให้มันบ้านเราตายก่อนเนี่ย อ่ะให้มันรู้ไป เพราะฉะนั้นยืนยันพวกเรานะครับว่าก่อนที่จะมาเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งอ่านงานวิจัยมาเรียบร้อยหมดแล้วสองทดลองกับตัวเองด้วยไม่งั้นไม่กล้ามาบอกนะครับเพราะฉะนั้นขอพวกเรามั่นใจนะครับเรากลับไปดูว่าจะทำอะไรเสร็จแล้วมันจะมีความรู้ด้านอื่นที่ผสมผสานเข้ามา เช่นน้ำมันมะพร้าวโอเมก้าสาม กระเทียมแล้วก็จนถึงเรื่องของการทำสมาธิ การทำอะไรฮะแมคโครไบโอติกโยคะต่างๆเรามีวันแรกเรามีอาจารย์คลาสสอนมายืนยันแล้วนะครับ ตรวจยีนตรวจไอ้ตัวความผิดปกติในระดับยีนเล็กสุดของในร่างกายเนี่ยคือเซลล์มะเร็งเนี่ยเวลาคนเป็นมะเร็งเนี่ยเซลล์มะเร็งมันหลุดมันหลุดไปในกระแสเลือดด้วยเขาตรวจวัดได้ฮะว่ามันมีเซลล์พวกนี้มันหลุดออกมา เซลล์มะเร็งไม่ได้อยู่กับที่นะฮะมันมีบางส่วนมันตายลงแล้วหลุดลอยไปตามกระแสเลือดในร่างกายของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเขาไปวัดเขาตรวจวัดเนี่ยเขาวัดได้ว่ามีความปกติมากน้อยขนาดไหนเนี่ย พอเขาทำอย่างคนที่เขาทำสมาธิเนี่ยพอไปตรวจยีนเนี่ย ความปกติเนี่ยมันลดลงฮะเพราะฉะนั้นยืนยันนะว่าสิ่งที่เราอบรมในคอร์สต่างๆของพวกเราทุกวันนี้มีมีความอย่างที่อาจารย์เขาผมว่าอาจารย์ก็ทำวิจัยมาเยอะแล้วอาจารย์ก็ยืนยันแน่นอนแน่นอนแล้วแต่ในระดับยีน ระดับโมเลกุลเล็กๆเนี่ยมันก็มันก็เปลี่ยนเหมือนกันเพราะฉะนั้นยืนยันพวกเราว่า ทุกวันนี้ที่เราทำทุกวันนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับอบรมคอร์สเนี่ย เป็นวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นหวังว่าพวกเราจะได้นำความรู้ทั้งหมดไปใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดฮะเดี๋ยวอาจารย์จะมีแบบฟอร์มการติดตามคนไข้ให้ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวของกรมอนามัยก็มีแล้วก็ของเราก็มีด้วยนะฮะท่านลองไปผนวกรวมเข้าด้วยกันดูครับ ดูว่าจะเอาไอ้พวกเนี้ย ไปติดตามคนไข้ได้ยังไง ผมยืนยันนะครับว่า สองสาม เดือนต้องเห็นผลฮะ ไตรกลีเซอไรด์ ถ้าท่านทำแมคโครไบโอติกนะฮะไตรกลีเซอไรด์ผมท้าเลยฮะภายในสองอาทิตย์ต้องลงฮะ ผมให้เวลาไม่เกินสิบสี่วันฮะ คุณเช็คเลือดตรวจเลยฮะไตรกลีเซอไรด์ที่ลงง่ายมาก ลงแน่นอนฮะแล้วก็จะยืนจะยืนยันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตร่างกายผลิตเอง คอเลสเตอรอลร่างกายผลิตเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากอาหาร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ากินเข้าไปแล้วจะมันจะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลเข้าไปในร่างกายได้ง่ายๆคอเลสเตอรอลเข้าไปในร่างกายนี่ยากมากนะครับเพราะส่วนใหญ่ร่างกายผลิตเองแล้วมันมีกลไก แย่งชิงการดูดซึมมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล ตกลงที่เราต้องทำต่อไปนะครับหนึ่งช่วยไปออกแบบวิธีการ ว่าจะเดินข้างหน้าต่อไปยังไงผมคุยกับทางสามตองสามตองเต็มทำคอร์สเจ็ดวันแล้ว แบบฟอร์มอย่างน้อยสามแบบที่ได้ไป ลองไปคิดดูฮะแล้วติดตาม แล้วลองดูฮะทำแบบคล้ายๆงานวิจัยเล็กๆน้อยๆเลยครับแล้วก็ลองประเมินผลดูแล้วก็ ถ้าเรามีโอกาสคราวหน้า แล้วเรามาลองแล้วเรามาแลกเปลี่ยนดู บางท่านบอกว่าเฮ้ยคอร์สนี้ทำไมจัดน้อยจังเลย ฟังแล้วมันยังไม่จุใจอย่างวันแรกฟังอาจารย์ดำรงพูดไปบ่นไปครึ่งชั่วโมง จริงๆอาจารย์มีความรู้เยอะแต่บางทีเราเวลาเราน้อยนะฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราแหกกฎทำอะไรที่พิสดาร ไอ้คนจัดก็คิดคิดไม่ตกเหมือนกันตอนแรกก็ คิดหนักกันว่าออกมาแล้วจะรูปแบบไหนเนี่ยก็หวังว่าพวกเราจะช่วย คอมเมนต์มานะครับแล้วเราเราหวังว่าครั้งหน้าจะมีข้อมูลใหม่ๆแล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติม เราก็จะทำให้พวกเราเอาไปใช้กับคนไข้ได้ดีมากขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอเชิญชายมีความสุขภาพครับ